สถานการณ์นะคะแม่น้ำโขงแม่น้ำสายของแม่น้ำโขงจากการไปตรวจสอบนะคะของทางกรมควบคุมมลพิษนะคะเราได้ผลอะไรมาบ้างคะท่านอธิบดีคะ
ก็ถ้าตามแผนภาพที่เราฉายให้ท่านดูนี้นะคะก็จะพบว่าทั้งหมด ยี่สิบสี่ จุดเนี่ยค่ะตั้งแต่ต้นน้ำที่ตรงแม่ออนนี่นะคะจนไปถึงแม่น้ำโขงเนี่ยเราตรวจทั้งหมดเนี่ยนะคะ ยี่สิบสี่ จุด
ค่ะ
ค่ะ ยี่สิบสี่ จุดแล้วจุดที่เราพบว่ามันเกินค่ามาตรฐานเนี่ยก็คือตั้งแต่เราตรวจมาแล้วสามครั้งนะคะถ้าเป็นคุณภาพน้ำสามครั้งตะกอนดินก็สามครั้งเช่นกันแต่เพียงแต่ว่าครั้งที่สามเนี่ยตะกอนดินค่ายังไม่ออกเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ว่าค่าน้ำเนี่ยที่เกินค่ามาตรฐานเนี่ยถ้าจะเห็นจากในรูปนี้นะคะก็คือตรงต้นน้ำเลยที่ที่ติดกับตรงที่เป็นชายแดนนะคะที่เป็น เค เค ศูนย์ หนึ่งเนี่ยก็พบว่าค่าเนี่ยก็ อ่ามันก็ถือว่าเราถือว่ามันไม่ได้ไม่ได้ลดลงนะคะเพราะว่าค่าเนี่ยมันจะเริ่ม มากขึ้นด้วยซ้ำจุดนี้จะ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 เท่าๆกับจุดทางนี้ทางแม่สาย ทางแม่สายเนี่ยจะเป็นค่าที่สูงกว่า ทางทางเหนือนี่นะคะแล้วก็จะค่อยๆลงมาตรงนี้เป็นเชียงใหม่พอมาถึงตรงเชียงรายเนี่ยก็ค่าก็ยังเกินค่ามาตรฐานอยู่แต่ว่าพอไปผ่านตรงฝ่ายเชียงรายเนี่ย มันก็ลดลงค่าก็จะลดลงก็จะไม่เกินมันก็จะลดลงบางจุดก็ไม่เกินค่ามาตรฐานค่าจะเป็นอย่างนี้ค่ะจนถึงจนถึงปลายน้ำตรงแม่น้ำโขง ค่ะก็อันนี้เป็นที่เราตรวจวัดสามจุดแต่ว่าเอ่อสามครั้งนะคะที่ผ่านมาแต่ว่าณขณะนี้ตั้งแต่เดือนมีนาแต่ว่าหลังจากนี้เราจะตรวจ ค่าน้ำเนี่ยเดือนละสองครั้งถี่มากขึ้นค่ะแต่ว่าตะกอนดินยังคงหนึ่งครั้งเหมือนเดิมค่ะก็คิดว่าถ้าเราติดตามไปเรื่อยๆเนี่ยค่าเป็นอย่างไรเนี่ยเราจะเผยแพร่ทาง เว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทุกท่านก็สามารถเข้ามาดูค่าได้ค่ะ
ค่ะจากเอาเรื่องของคุณภาพน้ำก่อนก็ได้ค่ะจากที่ต้นน้ำโขงใช่ไหมคะตั้งแต่ที่แม่อายเนี่ยค่ะ ทั้งสามครั้งผลมันค่อนข้างเกินจาก ค่ามาตรฐานตรงนี้ทางกรมได้ได้ตรวจพิสูจน์ทราบว่ามันมีสารอะไรที่มัน เป็นอันตรายหรือว่ามันจะมีผลในการแจ้งเตือนประชาชนอย่างไร
ก็เป็นค่าสารหนูค่ะที่เรานำมาแสดงวันนี้เป็นค่าสารหนูซึ่งที่เราเห็นมันคือมาตรฐานคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งก็ถือว่าค่าเกินมากแล้วก็เราได้คุยกับทางกรมอนามัยว่าช่วยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าค่าที่มันเกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยแล้วมันถึงระดับไหนที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยว่าได้รับเป็นระยะเวลานานแค่ไหนหรือปริมาณมากน้อยแค่ไหนที่ถึงจะ เอ่อเรียกว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนซึ่งทางกรมอนามัยก็กำลังหาข้อมูลกำลังศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่นะคะเพราะว่า พิษของสารหนูเนี่ยเป็นพิษที่เป็นพิษเรื้อรังเป็นพิษระยะยาวเป็นไม่ใช่พิษระยะสั้นซึ่งเราก็พยายามที่จะช่วยกันเอ่อบอกว่า เมื่อเช้าก็ได้มีการประชุมกับทางจังหวัดเชียงราย ก็คือมีประชาชนถามมามากว่าเขาต้องได้รับแค่ไหนมันถึงจะเกิดผลกระทบต่อร่างกายเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอย่างกรณีนี้อย่างสามเดือนที่ผ่านมาเราพบค่ามันเกินถ้ามันต้องมีการคนที่มันใกล้ชิดหรือรับไปเนี่ยมัน ต้องนั่นแหละค่ะประมาณการยังไงคะ
ใช่ค่ะเนี่ยกำลังหาข้อมูลกับทางกรมอนามัยอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลของต้องต้องใช้ข้อมูลของทาง
อ๋อ
ดับเบิลยู เอช โอ ด้วย แล้วก็ข้อมูลที่กรมอนามัยมีข้อมูลอยู่ค่ะ ค่ะ
แต่แน่นอนว่ามันก็เกินค่อนข้างที่มันเทียบแล้วก็กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคะถ้าดูเฉลี่ย
อ่ามันถือว่าถือว่าถือว่าค่อนข้างที่จะ บอกยังไงดีมันมันไม่ควรเกินนะคะบอกได้เลยว่ามันไม่ควรเกินซึ่ง
อืม อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะรอการ รอการเจรจากับที่จะให้ลดหรือหยุดการผลิตได้เนี่ยเราก็ควรจะมีมาตรการอื่นที่ช่วยเหลือประชาชนไปในทางทางทางที่เราสามารถทำได้ซึ่งทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยเขาก็กำลังจะก่อสร้าง สิ่งที่เขาเรียกว่าบ่อดักตะกอนเพื่อเพราะเราดูจากตรงพอมันผ่านฝายเชียงรายเนี่ย
อืม
ความเร็วน้ำเนี่ยมัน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 ทำให้ตะกอนมันตกลงพอตกลงเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูดตะกอนตัวเนี้ยไปกำจัดหรือบำบัดได้ซึ่งเราก็ใช้หลักการนี้ที่จะให้กรมทรัพยากรน้ำไปทำไปทำโครงสร้างที่จะดักตะกอนเป็นจุดๆนะคะซึ่งเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าไว้แล้วว่าประมาณสักเอ่อ
อืม
สี่ถึงห้า จุดค่ะ
อืมค่ะอ๋อนี่ก็คือไอ้ตรง ส่วนส่วนนี้เป็นตะกอนดิน
อันนี้อันนี้เป็นตะกอนดินค่ะตะกอนดินเนี่ยจะใช้เวลาที่จะผลการวิเคราะห์จะออกมาช้าหน่อยเพราะว่าเราต้องทำให้มันแห้งก็เช่นเดียวกันค่ะมันจะมีตัวสองมาตรฐานที่เป็นตัวกำหนดอยู่ก็คือมาตรฐานที่เป็นเรื่องของสัตว์หน้าดินเป็นระยะที่ไม่ปลอดภัยกับระยะที่เป็นอันตรายซึ่งอันนี้มันก็จะเอฟเฟกต์ต่อ ต่อสัตว์น้ำที่ไปกิน กินสัตว์หน้าดินเข้าไปนะคะก็ก็เพราะว่าถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็คือก็คือเกินเกินค่ามาตรฐานมาแล้วแล้วก็สีแดงก็คือไม่ปลอดภัยแล้วต่อสัตว์หน้าดินแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ก็ต้องไปวิเคราะห์ร่วมกับทางสัตว์สัตว์น้ำแล้วก็กินพืชทั้งหลายที่ทางกรมประมงหรือกรมปศุสัตว์เนี่ยเขากำลังเก็บตัวอย่างอยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
อืม แต่ว่าอย่างนี้คือจุดผลที่ออกสองครั้งก็คือรอบมีนาและเมษาอย่าง
คือค่ะใช่ค่ะก็เกินอยู่
จุด ค่ะ ค่ะก็เกินอยู่โดยเฉพาะอย่างที่ต้นน้ำใช่ไหมคะ
ตรงที่ต้นน้ำใช่ค่ะแล้วก็ประมาณประมาณกลางน้ำนี่ค่ะตรง เค เค ศูนย์ห้า ก็คือยังไม่ถึงฝายเชียงรายแล้วก็ตรงนี้ก็ตรง ก่อนถึงฝายเชียงรายเช่นกันแล้วก็ตรงนี้ตรงแม่น้ำสาย
อืมอ๋อก็เรื่องทั้งสามทั้งสามเลย
ค่ะ ก็สอดคล้องกับตัวแม่น้ำค่ะข้างน้ำผิวดิน
ค่ะแต่ตัวตะกอนดินเนี่ยมันจะมันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสัตว์น้ำด้วยโดยตรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสัตว์หน้าดินที่ที่เราต้องสัตว์น้ำที่ต้องไปกินสัตว์หน้าดินอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เห็นตรงนี้ทางกรมควบคุมมลพิษก็เอาความประกาศแจ้งเตือนและในระหว่างนี้ก็ต้องเรื่องของการระวังเรื่องของการไม่ทำประมงหรือการบริโภคสัตว์น้ำในแม่น้ำที่เราพบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สารหนู จริงๆไอ้ตัวตัวผลของกรมควบคุมมลพิษก็ถือว่าเป็นเป็น ผลที่น่าเชื่อถือได้อยู่แล้วนะคะตรงนี้เองก็ สิ่งที่จะต้องเหมือนกับ ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเมื่อพบกรณีของสารหนูเกินมาตรฐานแบบนี้ค่ะทางกรมได้ดำเนินการยังไงบ้างคะ
คือเอาตรงแม่น้ำกกก่อนนะคะ เราจะเรามีทางทางทางท่านรองนายกประเสริฐอะค่ะ ท่านก็ได้แต่งตั้งศูนย์บัญชาการ ซึ่งจะมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการมหาดไทยท่านธีระนะคะ เป็นผู้บัญชาการศูนย์ส่วนหน้า ซึ่งท่านก็จะประชุมวันศุกร์นี้ หมายถึงว่าที่เชียงรายมันจะมีศูนย์บัญชาการส่วนหน้าอยู่ แล้วก็เราเราเองจะบูรณาการร่วมกับทางจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ให้มีจุดตรวจคุณภาพน้ำสามจุดที่เชียงใหม่หนึ่งจุด แล้วก็ที่เชียงรายอีกสองจุด
อืม
โดยมีเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมมลพิษนะคะ ของกรมอนามัย ของของทางสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ของทางมหาดไทยที่คือของจังหวัดไปประจำอยู่ที่เพื่อเหมือนให้ประชาชนเนี่ยค่ะ เข้ามาดูว่าเราตรวจสอบคุณภาพน้ำเฝ้าระวังให้ แล้วก็ถ้าท่านมีเรื่องร้องเรียนหรือเรื่องที่ต้องการให้เราไปแก้ไขเนี่ย ก็คือมาพูดคุยกับเราได้นะคะ ที่จุดที่เป็นการบูรณาการทั้งสามจุด
อืม
ที่จังหวัดเลยค่ะ ก็จะเริ่มไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ในแง่ของความอันตรายของสารพิษเนี่ยค่ะท่านอธิบดีค่ะกรณีที่พบเนี่ยค่ะเราเรามองว่ามันก็คือเป็นเกินมาตรฐานก็อยู่ในจุดที่อันตรายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะมันค่าเกินมาตรฐานนะคะ ก็คือค่าที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ว่ามันจะได้รับผลกระทบเป็นระยะเวลายาวนานแค่ไหนต่อสุขภาพอนามัยเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกเป็นระยะยาวค่ะ สารหนูไม่ใช่สารที่ออกผลทันที มันจะต้องสะสมเป็นเวลานาน แล้วก็ในปริมาณที่ที่เกิน เกิน เกินลิมิตที่ร่างกายจะรับได้ ซึ่งอันนี้ทางกรมอนามัยกำลังให้ข้อมูลกับเราอยู่ ว่าปริมาณแค่ไหน
อืม
เวลาแค่ไหนค่ะ
แต่นี้เราเพิ่งตรวจในส่วนของสองถึงสามเดือน
แค่สามวันแค่สามเดือน ซึ่ง ซึ่งสามครั้งเนี่ยยังอาจจะไม่ได้บอกอะไรที่ ที่เป็นระยะยาว เอฟเฟกต์ได้มากนัก แต่เราถึงต้องเพิ่มความถี่ว่าเป็นสองครั้งต่อเดือนค่ะ
อ่าแล้วในแง่ของจริงๆเราสามารถที่จะตรวจหาที่มาของสารพิษเหล่านี้ได้ไหมคะ
เราอนุมานได้จากกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าในกิจกรรมการทำเหมืองเนี่ยค่ะ มันจะมีการที่ต้องฉีดน้ำ หรือว่าใช้สารบางอย่างที่ทำให้สกัดตัวแร่ออกมา แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะไปบอกได้ทันทีว่าเป็นเหมืองอะไร ซึ่งจากที่ ที่มีทาง ทางสื่อต่างๆที่บอกว่าอาจจะเป็นเหมืองทอง หรือว่าเป็นเหมืองแร่เอิร์ธอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องใช้การเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งณตอนนี้ล่าสุดก็ทางกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ก็มีหนังสือไปถึงทางสถานทูตที่เมียนมาแล้วว่าขอให้ท่านช่วยตรวจสอบเรื่องพวกนี้ค่ะ
แต่แน่นอนว่าสารหนูที่พบเราก็สันนิษฐานว่ามันก็คือมาจากกิจกรรมเหมือง
ใช่ค่ะ
ที่ที่มีอยู่ในน้ำกกหรือแม่น้ำสายอย่างที่ที่ทราบแต่มันต้องไปตรวจรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเหมืองจากชนิดอะไรสารมาจากเหมืองแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่เข้าจะไปถึงพื้นที่เขาได้
อืม
อย่างเช่นตอนเราไปเก็บตัวอย่างน้ำแล้วก็ต้องให้ทหารที่จุดใกล้ที่สุดเนี่ยค่ะ ให้ทหารพาไปด้วยซ้ำค่ะ
อืม และอย่างกรณีสารตะกั่วค่ะถึงมีเคยพบเหมือนกัน
ตะกั่วเจอเป็นบางจุดค่ะ แต่ว่าไม่ยังไม่ถือว่าเป็นอันตรายค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าถือว่าถ้าเห็นเราตรวจแค่สามครั้งเนี่ยมันยังบอกอะไรไม่ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือตอนนี้คือก็ตะกั่วไปบางจุดแต่จุดที่ว่าเกินแล้วก็เป็นอันตราย
สารหนูค่ะ
คือสารหนูใช่ไหมคะกรณีของอย่างเส้นทางการไหลของพวกสารพิษแบบนี้ค่ะท่านอธิบดีค่ะว่าเราเจอเรามาเราเรามาตรวจไอ้ตรงก้นต้นแม่น้ำโขงคือฝั่งประเทศไทยนะคะแต่มันอาจจะไม่ไม่ห่างจากเหมือน ตรงที่เกิดเหตุนี้มากนักแต่มันก็มันก็อนุมานได้ว่าก็คือตรงตรงต้นน้ำแต่ที่พอการมันไหลลงไปถึงแม่น้ำโขงซึ่งแบบ อยู่ปลายน้ำเลยเนี่ยค่ะมันมันระยะทาง
อ่าเนี่ยค่ะพอดี ทางทางเจ้าหน้าที่ทำเส้นทางการไหลของน้ำไว้ให้เราก็เลยใช้วิธีการว่าเพื่อมีอ้างอิงว่าน้ำไหลไปทางนี้ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ต่อน้ำที่อยู่เป็นแม่น้ำลำน้ำสาขาเราก็ตรวจลำน้ำสาขาไม่ว่าจะเป็นลำน้ำแม่สวยแม่กรงาวเนี่ยนะคะก็เพราะว่าค่าไม่ได้เกินค่ามาตรฐานก็แสดงว่าน้ำเนี่ยไหลไปตามเส้นทางลงแม่น้ำโขงไปแล้วลำน้ำสาขาไม่ได้มีผลไม่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำกกเลยค่ะ
อืม อืมค่ะสารพวกนี้มันไม่ได้เจือจางใช่ไหมคะคนแบบชาวบ้านอ่ะเพราะว่าเพราะอย่างทางเราเห็นว่าเออมันก็ไหลไปตามน้ำจนไปถึงแม่น้ำโขงแสดงว่าปริมาณความเข้มข้นของสาร มันมันไหลไปตาม น้ำมันไม่ได้มีการเจือจาง
ใช่ค่ะมันเป็น มันเป็นรูปตะกอนนะคะมันเป็นรูปตะกอนเราถึงเห็นเห็นเป็นความขุ่นเราถึงต้องวัดความขุ่นแล้วก็ของแข็งทั้งหมดที่อยู่ในน้ำด้วยซึ่งมันออกมาชัดเจนว่ามันมีค่าที่เกินเกินเกินค่ามาตรฐานแต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้นำมาเรื่องค่าความขุ่นค่ะ
อืม อืม วิธีการ กำจัดสารหนูเช่นบางทีแบบบางทีพอเออเอาอะไรไปไปไปละลายเจือปนในน้ำได้ไหมหรือมันมีวิธีการยังไงคะ
เอ่อมัน มันมันมีหลายวิธีค่ะที่กรมทรัพยากรน้ำเขาคิดเขาจะเอากล่องเกเบียนอะแล้วก็เอา activated sludge อะเอ่อไปดูด activated carbon ดูดขึ้นมาแล้วก็เอาไป
อืม
treat กันแต่ว่าจริงๆวิธีกำจัดที่ถูกต้องอะต้องเอาดูดตะกอนดินขึ้นมาแล้วก็มาทดสอบก่อนว่าเกินค่ามาตรฐานดินหรือเปล่าถ้าไม่เกินเนี่ยเราก็ไปใช้ประโยชน์ต่อได้แต่ถ้ามันเกินมาตรฐานเราต้องส่งไปบำบัดซึ่งมันก็มีศูนย์ที่กำจัดโลหะหนักอยู่ค่ะ
อืม อืมนั่นคือแต่สิ่งที่ดีสุดคือการโอเคหยุดกิจกรรม
ใช่ค่ะต้องหยุดที่ต้นทางค่ะแต่ว่าเราก็ช่วยพยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะว่าเราทำอะไรได้ตอนนี้ต้องรีบทำไปก่อนค่ะ
อือฮึ อืมอืมอย่างกรณีเรื่องบ่อตกตะกอนอ่ะมันก็จะมันต้องใช้เวลาไหมคะหรือเราสามารถที่จะทำได้รวดเร็ว
อ่าเร่งจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่กรมทรัพยากรน้ำจะทำได้ค่ะแต่ว่าทางมหาวิทยาลัยที่เชียงรายเขาก็มีข้อแนะนำเลยเมื่อเช้าเราคุยร่วมกันก็ทางกรมน้ำเขาก็รับไปว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับทางมหาวิทยาลัยซึ่งเขาอยู่ในพื้นที่เขาจะมีการสร้างบ่อดักตะกอนแบบง่ายๆที่ไม่ต้องใช้การลงทุนมากนักเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ทางท่านปลัดก็มอบทางกรมทรัพยากรน้ำรีบไปคุยแล้วค่ะ
อืม แต่เรื่องของการใช้น้ำดื่มหรืออะไรนะตอนนี้เรามีคำแนะ
ก็ถ้าน้ำอุปโภคบริโภคด้วยด้วยแม่น้ำกกเนี่ยเป็นแหล่งน้ำประเภทที่สองอยู่แล้วซึ่งไม่เหมาะต่อการที่จะอุปโภคบริโภคค่ะก็ไม่แนะนำให้ใช้แล้วค่าที่เราตรวจค่าเชื้อโรคก็ค่อนข้างที่จะเกินค่ามาตรฐานอยู่แล้วด้วย
เรื่องของการงดใช้น้ำจากแม่น้ำกกโดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่กรณีอย่างน้ำประปาเขาก็ตรวจอยู่โดยตลอด
คือน้ำประปาเนี่ยเนื่องจากเฉพาะเชียงรายเนี่ยนะคะก็ใช้เป็นน้ำประปา ของการประปาส่วนภูมิภาคเขามีระบบที่เป็นระบบกรองแล้วก็เป็นระบบที่กำจัดตัวสารหนูได้ซึ่งค่าของเขาปลอดภัยเป็นมาตรฐานน้ำดื่มค่ะ
ที่ตอนนี้มีข้อกังวลถึงเรื่องของการที่ว่าโอเคสารพวกนี้มันแทรกซึมไปในดินเส้นทางการเกษตรหรือผลผลิตทางการเกษตรเป็นพืชผักด้วยค่ะมันต้องมีการตรวจยังไงไหมคะ
มีค่ะทางทางกรมทางเกษตรจังหวัดที่ที่เชียงรายและเชียงใหม่ค่ะเขาก็มีในการเอานำ นำพืชผักกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยค่ะก็นำพืชผักพวกนี้ค่ะไปตรวจ
ค่ะ
ก็พบว่ายังไม่เกินค่ามาตรฐานค่ะ
ค่ะดังนั้นสิ่งที่อันนี้คือเรื่องน้ำกับตรงตะกอนดินที่สัตว์น้ำที่อาจจะต้อง ตรวจสอบเข้มขึ้นแล้วก็เฝ้าระวัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อันตรายจากเรื่องของของของสารหนูที่ที่เกิด
ค่ะ
นะคะเอ่อมันมันมีปริมาณอย่างสะสมที่เราก็ต้องดูอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องดูอย่างต่อเนื่องแล้วต้องอ้างอิงจากข้อมูลของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะว่าแค่ไหนที่มีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ
ตอนนี้ประชาชนเองค่อนข้างที่สะสมแนะนำท่านทางท่านอธิบดีแนะนำเรื่องการติดตามหรือการดูเรื่องของ
ค่ะก็
ตัวเลขของสารปนเปื้อนอย่างนี้ยังไงได้ได้บ้างคะ
ดูได้จากเว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษค่ะแล้วก็เพจของกรมควบคุมมลพิษแล้วก็เราจะส่งข่าวให้กับทางสื่อเนี่ยทุกอาทิตย์นะคะถ้าเราได้ข้อมูลความคืบหน้าอะไรเรื่องผลการตรวจตะกอนดินหรือผลการตรวจน้ำที่เพิ่มเติมมาเราจะรีบแจ้งให้กับทางสื่อแล้วก็ได้เผยแพร่ต่อไปค่ะประชาชนสามารถติดตามได้ค่ะ
ย้ำ ย้ำคำเตือนในช่วงนี้นิดนึงค่ะ
ก็ระมัดระวังว่าถ้าท่านโดนน้ำอาจจะไม่เป็นอันตรายต่อท่านตอนนี้แต่ว่ามันระยะเวลานานมันคือการสะสมก็ถ้าท่านกังวลก็ อย่าไป สัมผัสสัมผัสได้แต่ว่าก็อย่าอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นสัตว์น้ำหรือพืชก็ยังไม่ไม่แนะนำให้นำมา